พบกับเพจ kabkhawnue ของกินเมืองแห่งหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้เขาจะทำเมนูแกงป่าหมูสามจั้นนะครับผมจะทำออกแนวแกงแคกว่าจะใส่ผักพื้นบ้านมันเฮานะครับผมไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าว่าขั้นตอนจะเป็นจะไดพ้องครับ
ก่อนอื่นเฮาก็ล้างผักให้สะอาดนะครับ <laughs> ผักที่เฮาได้มานี่นะครับ ก็เป็นผักที่เปิ้นคัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมขายเป็นถุงๆละสิบบาทครับผม ถูกถูกเนาะ โอ้มีแถวดอกงิ้วตัวครับ มาเด็ด <laughs> เด็ดผักกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นเด็ดบักแข้งอ่าและตามด้วยผักแคครับ หรือว่าดอกแคของเฮานี่เอง <laughs> ผักอื่นๆก็เด็ดตัวมาครับ ผักสดสดนะครับเนาะ ผักแต่ละอย่างเนี่ยคือคุณภาพครับถ้วยมากเลย มาซอยบะเขือครับผม บะเขือเปราะครับผม มากมากบะเขือเปราะนี่คือแกงป่าเนี่ยต้องใส่มะเขือเปราะนักๆเนาะ เพราะว่ามันจะได้อรรถรสเนาะเวลามันกินนะครบดังกวับ <laughs> จากนั้นครับเนี่ยเฮาก็มาล้างจีนเนาะล้างจีนให้สะอาดครับ จีนก็คือเนื้อหมูสามชั้นของเรานี่เองนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ซอยเป็นชิ้นสวยๆงามๆครับ แล้วแต่คนมักครับจะใส่มักใส่น้อยเน้อ นี่หน้าตาที่ให้ได้ก็คือ ก็จะมีบักแขว้งเนาะ อุ้ยสปะสเปดบักเขือเนาะ แล้วก็ผักที่เขาแยกไว้เนาะ จากนั้นเนี่ยเฮาก็เตรียมตัวผัดพริกแกงเลยครับ เนี่ยเอาหมูลงไปผัดจะอีนะครับผม ผัดให้มันสุกหรือว่าสะดุ้งเนี่ยเขาก็ใส่น้ำลงไปเลยนี่ ใส่น้ำลงไปครับผม จากนั้นเนี่ยพอเดือดเนี่ย พอน้ำเดือดเฮาก็ทำการสลับหม้อเลยครับผม บันเฮาบันห้อง เกยเลย <laughs> เกยเลยอีเกย <laughs> ลิ้นปันกันครับผม จากนั้นครับเติมรสดีลงไป นี่เพื่อความกลมกล่อม และเติมด้วยผงนัวลงไป เพื่อความอร่อยอร่อยของเรานี่เอง จากนั้นครับเฮาก็เอาผักที่มันเปื่อยยากเนาะ ว่าจะเป็นบะเขือบะแขว้งเนาะ แม้กระทั่งดอกงิ้วเนาะ ใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ต้มให้มันเปื่อยนะครับ หน้าตาอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม นี่ผักที่เฮาแยกไว้เนี่ย ก็เตรียมตัวใส่ลงไปเลยครับ นี่แกงป่าหมูต้องใส่ผักหนักๆเนาะ อารมณ์แบบกินแล้วได้แบบกลิ่นหอมผักพื้นบ้าน โอ้ยเหมาะขนาดเลยอ่ะ คนครับผม คนหือมันย่อไปสักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ คนสักพักเนี่ย เฮาก็ปล่อยทิ้งไว้เนาะ นี่นะครับ เห็นแล้วหน้าตาน่าทานไหมครับ อ่ะคนไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ชิมรสชาตินะครับผมรสชาติจะเป็นยังไงอืมบอกเลยว่าต้องล้ำแน่ๆถ้าขาดผงชูรสก็รสดียังไงก็ตึงล้ำ <laughs> เพราะคนทำน่ารัก <laughs> มาพร้อมทานครับตักใส่ถ้วยเลยแกงป่าหมูร้อนๆครับผมทานกับข้าวเหนียวก็ล้ำครับ กินกับข้าวสวยก็อร่อยสดน้ำร้อนๆคล่องคอ <laughs> คล่องคอครับนี่เป็นไงพ่องครับน่ากินก็ครับ
อืมสีสันหน้าตาน่ากินน่ากินนะครับผมถ้าใครนึกเมนูบ่ออกก็ลองทำดูนะครับผมขั้นตอนบ่ยากนะครับใส่ผักพื้นเมืองของเขาใส่เยอะๆนะครับเพราะมีประโยชน์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดคอมเมนต์หรือกดแชร์โพสต์ให้ผมด้วยกันได้นะครับถ้าถูกใจนะครับ วันนี้ขอตัวลากันด้วยเมนูนี้เนอะ บ๊ายบาย